ท่านนายกหนักนะคะอาทิตย์นี้จะต้องแก้ปัญหาเรื่องแรงงานต่างด้าวเนี่ยค่ะ
อ่า
ระหว่างแรงงานต่างด้าวกับถูกยุให้ลงเลือกตั้งให้ตั้งพรรคเลยอะอะไรหนักกว่ากันฮะ
ครับ ถูกยุ ถูกยุ แรงงานต่างด้าวเนี่ยยังพอมาตราสี่สิบสี่มาประทังไว้ได้
ฮะ
แต่ถูกยุนี่ไม่รู้จะไงเอ๊ะผมจะออกมาตราสี่สิบสี่ห้ามตัวเองตั้งพรรคการเมืองอย่างนี้เหรอ
อ่าฮะ
มันก็ไม่ได้ใช่ไหม
ใครบ้างที่บอกให้ท่านนายกตั้งพรรค
ก็ฝั่งตรงข้ามทุกคนน่ะ พูดกันอย่างนี้
จตุพรพรหมพันธ์อย่างเงี้ยนะคะ
ไม่คือฝั่งตรงข้ามที่ไม่อยากเห็นคุณคุณประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีอ่ะผมพูดอย่างนี้จริงๆ
เป็นคนยุให้ท่านนายกลงรับสมัครเลือกตั้ง
อ่า
และยุให้ตั้งพรรคด้วย
ถูก
เหตุผลที่ต้องยุให้ตั้งพรรคและลงสมัครรับเลือกตั้งเพราะว่า
เพราะ
ทันทีถ้าพลเอกประยุทธ์ตัดสินใจลงเมื่อไหร่นะ
อ่า
วันนี้เนี่ยเราจะไม่มีนายกชื่อพลเอกประยุทธ์
ถูก
เพราะจะต้องลาออกก่อนวันที่สี่กรกฎาคมค่ะ
ฮะคือฟังแล้วมันค่อนข้างซับซ้อนแต่เอาง่ายๆอย่างเดียวเลยคนที่ยุให้นายกลงเลือกตั้งกับตั้งพรรคคือพูดง่ายๆ
ฝั่งตรงกันข้ามทั้งหมด
เออคนที่ไม่อยากเห็นคุณท่านนายกเป็นนายกอะ
อือฮึ
<laughs> เอาง่ายๆนะครับแต่ว่า
พลโทสรรเสริญตอบเลยค่ะพลโทสรรเสริญแก้วกำเนิดตอบเรื่องนี้
ฮะ อืม
บอกว่ากระแสนะฮะที่เรียกร้องให้มันลงรับสมัครเลือกตั้งถือเป็นความเห็นส่วนตัวของพรรคการเมืองแต่ละฝ่าย แต่ในฐานะที่เป็นรัฐบาลขอชี้แจงเลยนะหนึ่งคสช.เข้ามาทำงานด้วยความจำเป็นเพื่อแก้ปัญหาความขัดแย้งการบริหารงานที่เดินหน้าไปไม่ได้เข้ามาเพราะมันขัดแย้งและมันเดินหน้าไม่ได้
ครับ
สองเมื่อเข้ามาทำงานพลเอกประยุทธ์ก็มีตารางการทำงานที่ชัดเจนก็คือ roadmap พลโทสรรเสริญย้ำค่ะว่าจนถึงวันนี้รัฐบาลและคสช.ยังเดินหน้าตาม roadmap ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ฉะนั้นไม่ว่าใครต้องการให้นายกลงเลือกตั้งหรือตั้งพรรคถือเป็นความคิดเห็นของแต่ละพรรคเท่านั้นผมขอยืนยันว่าพลเอกประยุทธ์ไม่ได้มีจิตใจที่เป็นนักการเมืองอาชีพเพียงแค่มาแก้ไขปัญหาบ้านเมืองตามรถแมพที่กำหนดไว้ให้เสร็จไม่ได้ต้องการเป็นนักการเมืองแต่อย่างใดค่ะ
ฮะแต่ถ้าเราดูกฎกติกานะครับกฎกติกาสำหรับผู้ที่ต้องการจะลงเลือกตั้งในการรับสมัครเลือกตั้งไม่ว่าจะตามรถแมพไม่ตามรถแมพก็ตาม
อือฮึ
คุณจะต้องลาออกหลังจากที่รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันกำหนดใช้ภายใน เก้าสิบ วัน
ค่ะ
รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันมีกำหนดใช้เมื่อวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ หลังจากที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงลงพระปรมาภิไธย
อือฮึ
เพราะฉะนั้นใครหน้าไหนก็ตามที่จะลงรับสมัครเลือกตั้งจะต้องลาออกภายในวันที่ สี่ กรกฎาคมหมายความว่าภายในวันพรุ่งนี้
ค่ะ
คุณเสรีสุวรรณภานนท์ ประธานกรรมาธิการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศด้านการเมืองของสปท.คุณวิทยาแก้วภราดัยอดีตสปท.รวมถึงอีกหลายๆคนออกมาพูดเหมือนเหมือนกัน
อือ
ว่ากองแช่งต้องบอกงี้นะกองแช่งประสงค์ดีที่บอกให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาเลยลงรับสมัครเลือกตั้งเลย คงจะต้องผิดหวัง
ค่ะ
เพราะดูฟอร์มแล้วพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่น่าจะลาออกภายในวันพรุ่งนี้เด็ดขาด คุณเสรีบอกว่ายังคงมีอีกหลายขั้นตอนเป็นไปไม่ได้แต่ถ้าพลเอกประยุทธ์จะเดินเข้ามาตามช่องที่กำหนดไว้เรื่องนายกคนนอกอันนี้สงวนสิทธิ์ในการออกความเห็น
อือฮึ
คุณวิทยาก็บอกเช่นกันบอกโอ้ยนายกยังมีงานอีกเยอะแกไม่ออกแน่นอน
คุณ
สั้นๆง่ายๆอืม
คุณวิทยาใช้คำนี้ค่ะไม่มีทางออกอย่างแน่นอน
ฮะ
อยู่ๆพลเอกประยุทธ์จะลาออกจากการเป็นนายกหรือทิ้งเก้าอี้ภายใน สองสาม วันนี้
ครับ
เพราะงานบริหารประเทศของท่านยังมีอีกมากมาย
ใช่
มีปัญหาที่ต้องเร่งแก้ไขโดยเฉพาะปัญหาเรื่องแรงงานต่างด้าวในขณะนี้
ฮะ
แล้วคุณดูนะ คนที่แบบมันเข้าตามตำรามากๆเลย คนที่ยุให้นายกไปลงเลือกตั้งคนที่ยุให้นายกตั้งพรรคมีใครบ้างหนึ่ง จตุพรพรหมพันธ์
เออ
สอง ภรรยาหมอเหวงอะชื่ออะไรอะ
ธิดา
ป้าธิดา
ธิดาถาวรเศรษฐ์
เขาไม่ใช่ป้าสินางธิดาถาวรเศรษฐ์
เขาเรียกกันอย่างนั้นนะถูกแล้วคุณ
เหรอฮะ
นะแล้วก็ยังมีอีกวัฒนาเมืองสุขจำได้ไหม
ค่ะ
ชวลิตสารพัดอย่างแต่ละคนยุให้พลเอกประยุทธ์ออกมาลงเล่นการเมืองเอง
อ่าไหนๆเรตติ้งสูงขนาดนี้
อ่า อ่า
ลงเลือกตั้งไปเลยลุง
อ่านะฮะครับ
ได้อยู่แล้วอะไรทำนองนี้โอ้มันก็เลยเข้าตามตำราเลยนะ
ครับ โอ้ชัดชัดชัด
เอ่อถ้าเกลียดใครให้ยุให้เขาเล่นการเมือง
ชัดมาก
ถ้าไม่ชอบทหารคนไหนยุให้ตั้งพรรคเลยเพราะไม่เคยมีทหารคนไหนตั้งพรรคและประสบความสำเร็จถ้าไม่เชื่อให้หันไปดูพลเอกชวลิตยงใจยุทธ
ครับ ครับ
นะคะ
นะฮะก็
ให้ดูอย่างนั้นเลย
ไม่ต้องไม่ต้องย้อนไกลก็ได้
ก็ใกล้ที่สุดแล้วไงพลเอกชวลิตน่ะ
พลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินเป็นไงล่ะ
โอ้ย หนักเข้าไปอีกจำไม่ได้เลยอะ จำไม่ได้เลยขอบคุณมากเออจำไม่ได้เลยจริงๆ
นะครับ เพราะฉะนั้น คุณผู้ชมท่านใดที่มีจิตใจไปทางไหนก็ลอง
ลองเชียร์เอาก็แล้วกัน
ชั่งน้ำหนักกันเองนะครับเอาอย่างนั้นกันแล้วกัน
เออแล้วไปยุ่งอะไรกับพลเอกประวิตรอ่ะ
แหมคุณ Big Brother Big Brother พี่ใหญ่พี่ใหญ่
เหรอฮะ
จะยังไงก็ตามถามพี่ใหญ่ได้ความมากที่สุด
ผมไม่ไปไหนขอทำงานจนกว่าจะส่งประเทศไทยเข้าสู่กระบวนการเลือกตั้ง แล้วก็ไม่มีความในตอนนี้ยังไม่มีความคิดจะเล่นการเมือง
ชัดไหม
นะคะ
ชัดไหม
และไอ้ข่าวที่ว่าจะไปเป็นผู้จัดการรัฐบาลนั้นไม่เป็นความจริง รวมถึงข่าวที่จะวางมือไม่รับตำแหน่งรองนายกและรัฐมนตรีกลาโหมโดยจะให้พลเอกอุดมเดชศรีตบุตรมาเป็นก็ไม่ใช่เรื่องจริงค่ะอ้าวจบ
ฮะนะครับก็สรุปว่า ตราบใดที่ยังมีคสช.พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจะไม่ไปไหนแต่ถ้าเลือกตั้งแล้วไม่แน่เพราะแกไม่อยากจะเป็นนักการเมืองแล้ว
ค่ะท่านผู้ชมชมเรากันอยู่ตอนนี้นะคะบางท่านอาจจะดูแพลตฟอร์มเก่าก็คือดูทางทีวี
นะครับ ฮะ
นะคะบางคนดูแบบใหม่ก็คือดู Facebook Live
อืม
โหทุกวันนี้ดิฉันต้องสู้หนักเลยนะคะ
ทำไมอ่ะ
บางทีเราส่งผู้สื่อข่าวไปทำข่าวเนี่ย เราต้องรอฟีดภาพมารอเวลาออกอากาศแต่ปรากฏว่าใครไม่รู้เขาก็เอากล้องไปตั้ง
อ่า
Facebook Live
เอ้ยจริง
เต็มที่เลย
เอาเอาเอาวันที่ไปสะพานแขวน
อือฮึ
ที่ไปดูเรื่องของผู้ต่อต้านไม่ให้ไม่ให้การทางพิเศษเอาสวนกลับคืน
ค่ะ
ผู้สื่อข่าวเราไปกล้องนะผมไปผมไปกล้องโอ้โหมีผู้สื่อข่าวสัมภาษณ์อีกคนนึงมาโทรศัพท์ตัวเดียวถ่ายเสร็จไปเลย
ค่ะค่ะ วันก่อนก็ดูเบคแฮมเดวิดเบคแฮม
ไม่รู้จัก
Facebook Live ค่ะ
ไม่รู้จัก
แต่ขอโทษมีคนดูแค่หลักหมื่น
ผมไม่รู้จักไง
สู้นักร้องไม่ได้
คือใครที่ผมไม่รู้จักอย่างพวกโรนัลโดเบคแฮมที่เคยอยู่ทีมอะไรแมนแมนยูยูอะไรนั่นนะไม่ดังไม่ดังผมไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก งั้นที่ฉันรู้จักกันแล้วกัน
อ่าอ่า
เขาก็ Facebook Live แต่ทีนี้ปรากฏว่าคนที่มีทีวีเนี่ยหนึ่งเสียสัมปทาน
ฮะ
จ่ายเงินนะ
ฮะ
สองมีกฎระเบียบยุบยุบยุบเต็มไปหมดเลยพูดจาไม่ดีเดี๋ยวปรับเลยปรับปรับปรับจริงๆแต่เวลาระบบแบบนั้นเนี่ยไม่มีกฎหมายไปดูฮะ
ครับ
เออมันได้เปรียบกัน
อืม
ปรากฏวันนี้ให้จับตาเลยนะคะจะมีการพูดคุยกันในที่ประชุมสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปค่ะเขาจะคุมพวกสื่อออนไลน์พวกนี้แล้วล่ะค่ะ
ฮะ
อืม
นะครับก็จริงๆมันก็ควรนะทาง กรรมาธิการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศด้านการสื่อสารมวลชนก็คือสปท.ชุดของพลอากาศเอกคณิตสุวรรณเนตรนั่นแหละที่ก่อนหน้านี้โอ้โหคุณเอ้ยดราม่ากันอุตลุดเรื่องพรบสื่อนะครับก็จะมีสองรายงานมีรายงานของคณะกรรมการขับเคลื่อนด้านสื่อสารมวลชนด้านการใช้โซเชียลมีเดียกับรายงานของคณะกรรมการขับเคลื่อนปฏิรูปประเทศด้านสังคมเรื่องดิจิทัลการเฝ้าระวังทางสังคมเข้าสู่การพิจารณาของกรรมาธิการนะครับคืออย่างนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยรายงานของกรรมาธิการเนี่ยมีผลการศึกษาที่น่าสนใจก็คือเรื่องของการใช้สื่อออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเผยแพร่ภาพคลิปเสียงที่เหมาะสมไหม
ค่ะ อือฮึ
มีการกลั่นกรองไหมว่าเหมาะกับบริบทของสังคมณขณะนั้นๆมีการทำให้เด็กหรือเยาวชนเลียนแบบในทางที่ผิดหรือไม่รวมไปถึงเรื่องของการเน้นไปที่ความรวดเร็วจนลืมตรวจสอบความถูกต้องของสื่อออนไลน์ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีการประชุมกันวันนี้แล้วก็จะมีแนวทางการปฏิรูปเรื่องพวกนี้เนี่ยสองแนวทางมีทั้งตามยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีมีทั้งปฏิรูปเรื่องด่วนสองแนวทางนี้ก็จะมีการจัดระเบียบกันใหม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสื่อออนไลน์เรื่องของการเข้าถึงมีทั้งเรื่องของโทรศัพท์มีทั้งเรื่องของกสทช.เรื่องการลงทะเบียนอะไรสารพัดอย่างเลยคุณอัญชลีพร
ค่ะคอยตามกันก็แล้วกันตามให้ละเอียดนิดนึงเพราะว่าเรื่องแบบนี้มันมีเหตุมีผลที่มาที่ไป
ฮะเชื่อเถอะครับ อืม ฮะ
นะคะเวลาที่ใครพอใจไม่พอใจมักจะย่อสั้นๆเอามาบิ้วแล้วเราก็ด่าตามเขา
อืม
<laughs> ใส่ใจกันนิดนึงนะคะ
ครับนะครับอีกเรื่องหนึ่งวันนี้เป็นข่าวอยู่ในหน้าหนังสือพิมพ์ธุรกิจตัวใหญ่เลย
ใช่ค่ะเพราะมันเป็นเรื่องใหญ่มาก
อ่ะ ใช่นะฮะ เอ่อกรมศาลปกครองมีคำสั่งระงับการประกวดราคากรณีข้าวสต็อกของรัฐครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกศูนย์ ไว้ชั่วคราวเพราะ
ค่ะ
มีหนึ่งในผู้ประมูลยื่นฟ้องต่อศาลปกครองฟ้องกรมการค้าต่างประเทศ
ทำไมอะฮะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยกรมการค้าต่างประเทศได้มีการเปิดประมูลข้าวอยู่แล้วถูกไหมฮะเอ่อ
ค่ะ
ก็มีผู้ที่เข้ายื่นซองยื่นประมูลแล้วก็ได้ประมูลด้วยสำหรับข้าวล็อตนั้นแต่สุดท้ายเขาไม่ได้รับการเซ็นสัญญาให้เป็นคู่สัญญาได้ข้าวล็อตนั้นออกมา
เอาทำไมล่ะ
บริษัทนั้นชื่อว่าบริษัท ที พี เค Ethanol ก็เลยฟ้องกรมการค้าต่างประเทศกับศาลปกครอง
แล้วคุณสมบัติเขาได้เหรอ
ก็พอฟ้องเสร็จศาลปกครองคุ้มครองอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า
ก็มีการเปิดเผยนะครับคือในคำฟ้องเนี่ยก็ระบุอย่างที่ผมว่าเนี่ยแหละคู่สัญญาเนี่ยได้ได้ได้เป็นผู้ประมูลได้แต่ไม่ได้รับเป็นคู่สัญญาในขณะที่อธิบดีกรมการค้าต่างประเทศคุณดวงพรลอดพยาในฐานะเลขาคณะอนุกรรมการพิจารณาระบายข้าวบอกก็กรรมการของบริษัทที่ว่าเนี่ย
อืม
ก่อนหน้านี้เคยไปเป็นกรรมการในนิติบุคคลสองรายในบริษัทสองรายก็แล้วกันพูดงี้นะที่เป็นจำเลยกระทำความผิดตามสัญญาโครงการยกระดับราคาหัวมันสำปะหลังเมื่อปี สามหกสามเจ็ด
อืม
ศาลฎีกาเคยมีคำพิพากษาให้ชำระเงินพร้อมดอกเบี้ยคืนกับกรมการค้าต่างประเทศจนบัดนี้ไอ้กรรมการสองรายนี้ยังไม่ชำระหนี้ตามคำพิพากษาแต่อย่างใดแล้วมานั่งเป็นกรรมการบริษัท ที พี เค Ethanol ก็ต้องถือว่า ที พี เค Ethanol เป็นผู้ขาดคุณสมบัติในการเสนอซื้อมาตั้งแต่ต้น
เอาแล้วในศาลปกครองไปรับเขาอะแล้วไปยุติการประมูลอีกต่างหาก
อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ทางกรมการค้าต่างประเทศจะต้องนำเอาหลักฐานตรงนี้แหละไปยื่นอุทธรณ์ต่อศาลปกครอง
อุทธรณ์ อ๋อ
เพื่อที่จะเพิกถอนคือผมยังไม่แน่ใจนะครับว่าเรื่องมันยี่สิบกว่าปีมาแล้วเนี่ยคดีเป็นอย่างไรขาดอายุความหรือไม่ในมุมมองเราก้าวล่วงไม่ได้ล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันยี่สิบปีได้ยังไงอะ
ใช่ไหม ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไอ
เรื่องหัวมันสำปะหลังสิบปีได้เออประมาณสิบปี
อ๋ออันนู้นอันนู้นอันนู้นแต่
อ่าเรื่องมันสำปะหลัง
เรื่องมันสำปะหลังแต่มาพัวพันกับประมูลข้าวที่กินไม่ได้
ถูก ถูก
ประมูลข้าวล็อตคุณยิ่งลักษณ์นี่แหละที่คนกินไม่ได้แล้วเขาจะเอาไปทำไปทำเป็นแอลกอฮอล์
อืม ฮะ เป็นเอทานอล
เอทานอล
อืม
อ่า
กันนี่แหละปรากฏเอ้ยแต่อันนี้ดีนะมันก็คล้ายๆกับเรื่องของประมูลรถเมล์ เอ็น จี วี ไง
อืม
ก่อนหน้านี้เบสลินได้ไปจำได้ใช่ไหมครับแล้วพอยกเลิกไป
ค่ะ
ก็มีการเปิดประมูลใหม่เบสลินก็มีสิทธิ์เข้ามาซื้อซองใหม่แต่พอตรวจสอบลงไปแล้วเบสลินอาจจะเป็นโมฆะเพราะมีกรรมการผิดระเบียบอย่างนี้ไงคล้ายๆกันนะฮะเออ
ค่ะ ค่ะก็เลยไม่ได้นะคะ
ครับ
เรื่องของหอชมเมืองเนี่ยนะคะวันก่อนนั้นทางพรรคประชาธิปัตย์ก็บอกว่า
อืม
คุณอะไรนะคะ
<laughs> ยังไม่จบอีกเหรอ
<laughs> พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยบอกว่าที่มันเป็นที่ตาบอดนะ
เออ
และที่เป็นที่น้ำท่วม
ฮะ
และไปสร้างตรงนั้นเนี่ยมันจะผิดกฎหมายบางตัวหรือเปล่า เออ
คือ
นะคะเอาสองอันนี้เจ้าประจำมาอีกนะคะศรีสุวรรณจรรยา บอกว่ามันจะเข้าข่ายเลือกปฏิบัติหรือเปล่าเพราะว่าจิ้มไปที่กลุ่มนักธุรกิจกลุ่มเนี้ย
อืม อืม
ที่ตั้งมูลนิธิมาและให้กลุ่มนี้ทำ
อืม ฮะ
ใช่ไหมคะ
ครับ
มัน มันจะไม่ยุติธรรมหรือเปล่าทางประชาธิปัตย์นี่บอกว่าแล้วมันเป็นที่ตาบอดถ้าคิดจะทำให้มันสมสง่ากับบ้านกับเมืองไปเอาที่อื่นที่มันดูสง่ากว่านี้และประชาชนเข้าออกด้านหน้าได้ดีๆได้ไหม
อืม ฮะ
ไอ้ที่ต้องนั่งเรือที่จะขึ้นได้แล้วมันก็เลยไปเอื้อประโยชน์กับเอกชนที่ก็มีที่แปลงใหญ่อยู่ตรงนั้นด้วย
คือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนๆก็คิดจะสร้างอ่ะสร้างมันสง่าแบบ แบบอีกจุดหนึ่งได้ไหมคือก็คิดได้อะนะฮะ
คือคือ ถ้านะครับถ้าเราเราเรากลับมายืนยืนบนจุดความจริงก่อนถ้าเอกชน
อืม
ในนามมูลนิธิหอชมเมือง
ค่ะ
ไม่เสนอตัวเข้ามาพัฒนาที่ดินตรงนี้ ก็จะไม่มีใครยื่นประมูลมาแล้วหลายสิบปีเอาเอาอย่างแรกก่อน
แต่โครงการนี้เพิ่งเริ่มเมื่อปีห้าแปดนะ
ถูกต้องแต่ที่แปลงนี้ไม่มีใครยื่นประมูลมาทำอะไรมานานหลายสิบปีแล้ว
เพราะมันเข้าไม่ได้
อ่าข้อที่สอง เอกชนยื่นเสนอให้กับรัฐบาล รัฐบาลมีคณะกรรมการพิจารณามาเป็นลำดับ ดูแล้วว่าที่ดินแปลงนี้ถ้าปล่อยรกร้างต่อไปทำได้อย่างมากที่สุดคือโกดังเก็บของ
อืม
แล้วจะต้องเป็นโกดังเก็บของที่มาทางเรือเท่านั้นอย่างน้อยๆถ้าเอกชนเช่าไปรัฐยังได้รายได้เจ็ดสิบล้าน
ทางเรือเท่านั้น ต่อปี
ต่อต่อสัญญาสามสิบปี
อ๋อสามสิบปีได้แค่เจ็ดสิบล้านเองเหรอ
อ่าสามสิบปีได้เจ็ดสิบล้านเอาคุณที่ดินมันเหลือแค่กี่ตังค์ที่ตาบอดอะคุณคุณจะให้เขาเช่า
ที่ดิ ที่ทั้งสี่ไร่ครึ่งอ่ะ
แต่ประเด็นปัญหาคืออ่าไม่ใช่ประเด็นปัญหาหลังจากได้เจ็ดสิบล้านพอหอชมเมืองแห่งนี้เริ่มมีรายได้บาทแรก จะต้องเข้าสู่รัฐทั้งหมดไม่มีการนำห้าสิบตังค์ไปให้เอกชนไม่มีการนำอะไรเลยคณะกรรมการเขาพิจารณาแล้วเออน่าสนใจ
อืม
ส่วนเรื่องของประเด็นความสมเกียรติสมฐานะการเข้าออกเขาไม่ได้ไปใช้ไอ้ที่เมตรกว่าๆของชุมชนแน่นอน
ค่ะ
เอกชนเขายังไงเขาก็ต้องทำทางเข้าออกผ่านทางบริษัทหรือผ่านทางห้างของเขา
อ๋อ
ชัดเจนอยู่แล้ว
โอเคเอาเอาอย่างนั้นมาดูสกู๊ปชิ้นนี้นะ
ฮะ
ผู้สื่อข่าวเราไป ทำสกู๊ปชิ้นนี้มาค่ะไปดูซิว่าแถบนั้นจริงๆเป็นยังไง
ครับ
คนแถวนั้นเขารู้สึกอย่างไร
อืม
กับการที่ทำหอชมเมืองที่เจริญนครซอยเจ็ดที่เป็นที่ตาบอดแปลงนี้ค่ะ
พื้นที่ราชพัสดุกว่า สี่ ไร่แปลงหมายเลขกทสามสองเจ็ดห้า ถนนเจริญนครซอยเจ็ดแห่งนี้จะถูกนำมาเป็นพื้นที่ก่อสร้างโครงการหอชมเมืองกรุงเทพมหานครเพื่อเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่เก้ารูปแบบโครงการจะให้ภาคเอกชนร่วมลงทุนในกิจการของรัฐหรือ พี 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 ในนามมูลนิธิหอชมเมืองกรุงเทพมหานครมูลค่ากว่า สี่พันหกร้อย ล้านบาทระยะเวลาเช่า สามสิบ ปี
ถ้าเป็นมูลค่าโครงการจริงๆตอนนี้นะปีที่สามสิบคือ สี่พันหกร้อยยี่สิบ ล้าน กรรมสิทธิ์ทั้งหมด นะครับในหอชมเมืองกลับเป็นของรัฐ
ตั้งแต่วัน
จริงๆนั่นแหละวันสร้างเสร็จเลยแต่ว่าเราให้เขาใช้สามสิบปีณวันที่สร้างเสร็จก็ตกเป็นของรัฐแล้วนะครับนั่นคือบอกว่าทำไมค่าเช่าถูกก็เราต้องคำนึงถึงมูลค่าก่อสร้างเพราะรัฐไม่ได้จ่ายเงินงบประมาณแม้แต่สลึงเดียวในการทำอันนี้ ในทำโครงการนี้นะครับ
ที่ตั้งของโครงการเป็นพื้นที่ตาบอดต้องเข้าจากเจริญนครซอยเจ็ดขณะทางเข้ามีความกว้างเพียงหนึ่งเมตรเศษก่อนถึงที่ตั้งโครงการริมแม่น้ำเจ้าพระยาจะผ่านชุมชนมัสยิดสุวรรณภูมิชุมชนเก่าแก่ริมน้ำมีประชากรอาศัยอยู่หกสิบสามหลังคาเรือนรวมกว่าสามร้อยคน ป้าติ๋มประธานชุมชนมัสยิดสุวรรณภูมิบอกกับทีมข่าวว่าชาวชุมชนเห็นด้วยกับการก่อสร้างโครงการนี้เนื่องจากเป็นโครงการเทิดพระเกียรติแต่ก็ฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้พิจารณาเรื่องผลกระทบชุมชนด้วย
ข้อกังวลอย่างอื่นก็คือเวลาก่อสร้าง เพราะว่าเราเป็นชุมชนเก่า อาจจะมีบ้านทรุดบ้างอะไรบ้างก็ขอให้ทางมูลนิธิเนี่ยช่วยดูแลในการในการก่อสร้างมาก คือการก่อสร้างทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องมีเสียงมีฝุ่นนะคะเขาก็มีการรับรองในการก่อสร้างครั้งนี้ให้ว่าจะใช้ แบบที่ดีที่สุดน่ะนะคะ เครื่องมือที่ดีที่สุดในในการก่อสร้าง
ลักษณะอาคารหอชมเมืองกรุงเทพมหานครมีขนาดความสูง สี่ร้อยห้าสิบเก้า เมตรมีพื้นที่ใช้สอยกว่า สองหมื่น ตารางเมตร ชั้นบนสุดเป็นชั้นประดิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์และหอพระราชกรณียกิจถัดมาเป็นชั้นชมเมืองตรงกลางเป็นทางขึ้นลงด้านล่างเป็นที่รวบรวมองค์ความรู้ศาสตร์พระราชา โครงการมีความคืบหน้าไปมากคาดจะลงนามก่อสร้างได้ภายในสามเดือนนับจากนี้และจะก่อสร้างแล้วเสร็จภายในสามปีเมื่อโครงการแล้วเสร็จกรมธนารักษ์ประเมินจะสร้างผลตอบแทนทางเศรษฐกิจกว่า สี่หมื่นหกพัน ล้านบาท มนตรีวาจรัสถ่ายภาพ พัฒพิชาราชรินทร์ทีมข่าวเศรษฐกิจนิวทีวีรายงาน
ดีใจ ดีใจที่คุณผู้ชมรายการเรา
ค่ะ
ส่ง เอส เอ็ม เอส มาว่าหอชมเมืองเอกชนสร้างจะขัดแย้งกันทำไมนั่นแหละครับคือประเด็นที่เราพยายามจะนำเสนอ
ค่ะนะคะก็ขอบคุณมากเลยค่ะเราพยายามสื่อสารทุกด้านทุกทางนะคะไม่ว่าจะเป็น
นะฮะ
Facebook นะคะ Facebook Live ที่รับชมกันท่านผู้ชมวันนี้มาจากประเทศไหนบ้างอะ
ครับ โอ้เมื่อกี้ดีใจ
เกาหลีเหนือด้วยเหรอได้ข่าว
ไม่
ไม่เหนือ
คิมจองอึนเขาคงไม่ดูเราหรอกครับขออภัย เกาหลีใต้ครับฮันยองฮาเซโยเออนี่ถูกป่ะถูกป่ะถูกป่ะ
ไม่รู้
อารีลัง
เอาตรงนี้ดีกว่านะคะก็ไม่ว่าอยู่ตรงไหนนะคะสวัสดีค่ะนะคะหลายๆท่านเพิ่งกลับจากทำงานมา
<laughs> อืม
อยู่ทางฝั่งยุโรปไง
ฮะคุณจะเลียนแบบท่านพลตำรวจโทสานิตหน่อยไหม
นะคะ ทำยังไงฮะ
ตอนนั้นที่แกมารับตำแหน่งอะแล้วแกเชิญตำรวจอีกคนมาทำอย่างเงี้ยฮันยองฮาเซโยอะไรอย่างเงี้ย
ทำยังไงฮะ นักเรียนอาชีวะก็ทำวันก่อนก็เอาไม่อยู่ค่ะ
<laughs> อ่า
ค่ะวันนี้มีเรื่องดีๆมาฝากบอกนะคะถึงท่านผู้ชมค่ะเป็นเรื่องของการเก็บออมค่ะโดย ที เอ็ม บี No Fix เป็นบัญชีฝากไม่ประจำซึ่งก็แน่นอนนะคะว่าต้องถอนได้แถมให้ดอกเบี้ยเบี้ยสูงถึง หนึ่ จุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่บาทแรกเลยนะคะ คุณสามารถเปิดบัญชีเงินจำนวนเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ ไม่มีขั้นต่ำ ไม่กำหนดระยะเวลาการฝาก แล้วก็ทำให้เราสามารถยืดหยุ่นการออมได้จริงๆ แต่สิ่งที่ต้องรีบบอกท่านผู้ชมก็คือถ้าเปิดบัญชีตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปภายในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ที่ ที เอ็ม บี ทุกสาขา น่ารักไหมคุณต้น
ครับ นี่
Happy Pig ค่ะ หมูน่ารัก <laughs> หมูหมูแห่งความสุข <laughs> เจ้าหมูสีน้ำเงินตัวนี้ค่ะ
ฮะ
จะเป็นของขวัญพิเศษให้นะคะสำหรับท่านที่ไปเปิดบัญชีตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไป
ครับ
ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ที่ ที เอ็ม บี ทุกสาขาค่ะ
ครับนะฮะนี่ผมกลัวนะเนี่ย ต้องลูบอย่างเดียวห้ามจับอย่างนี้นะ
ค่ะ เพราะ
มันจะกลายเป็นหมูหันทันทีเลย ดูมันนอนสิคุณ <laughs> นะครับ นั่นคือเรื่องดีๆที่คุณอัญชลีพรนำมาฝากนะครับ
ค่ะ
รีบไป ที เอ็ม บี ทุกสาขาครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับนิวอรุณสวัสดิ์ช่วงต่อไปครับ